เป็นไงเล่าประสบการณ์เข้าตม.
ว่า โอ้ยลุ้นมากครับ กว่าจะได้เข้า เพราะว่าคนไปข้างหน้าสองสามรายอ่ะ
อ่ะ ใช่เขาถามใช่ไหม
เขาเรียกใช่เขาถามแล้ว
เออ
ไม่รู้เขาตอบอีท่าไหนเขาให้เจ้าหน้าที่พาไปห้องเย็น
มีเข้าห้องเย็นนะทุกคนเดี๋ยวจะไปเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเล่าย่อๆว่าเราผ่านมาแล้วแล้วก็ไม่ได้โดนถามนะเรามาพูดถึงเรื่องการเข้าตม.คือวันนี้วันที่มาบอลมากับน้องเนี่ยเป็นวันธรรมดาใช่ป่ะคนน่ะไม่เยอะเลยที่ตม.คนไม่เยอะเลยนะคะออกพาสปอร์ตเราสามารถ เลือกช่องไหนก็ได้คนก่อนหน้ามอนผู้หญิงที่อยู่อีกเลนนึงเนี่ยเขาก็โดนถามว่ามากับใครอยู่กี่คืนนะคะแล้วแฟนเขาบอกว่ามากับแฟนตม.ก็ถามว่าแฟนเป็นคนสิงคโปร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบ ถามค่อนข้างเยอะนะคะแล้วน้องใช่ไหมเอิร์ธเนี่ยอยู่คนละเลนก็คือตอนนั้นคนมันน้อยมากนะคะบอลก็บอกว่าเฮ้ยมึงไปอยู่เลนอื่นนะคะแล้วเกิดอะไรขึ้น
ลุงคนนึงหรือกันไม่ใช่คนไทยเขาก็โดนสอบถามนี่แหละแต่ไม่รู้อีท่าไหนเขาก็เดินเดินกลับไปจากตมอ่ะขึ้นไปเกตข้างบนที่ลงเครื่องมา
เรียกว่าเป็นห้องเย็นดีกว่า
ใช่เป็นห้องเย็นแล้วก็ก่อนหน้าเอิร์ธประมาณคิวเขาก็เป็นคนไทยเป็นผู้หญิงน่ารักเลยแหละก็คุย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  สุดท้ายก็โดน
เขาถามเยอะใช่ไหมเขาถามเยอะคนก่อนหน้า
เขาก็ถามเขาก็ถามเยอะเขาก็ถามว่า you มีเงินไหมเงิน
อืม
you มาเที่ยว you มีเงินไหมเขาบอกเขาไม่ได้เตรียมเงินมาเรียบร้อยครับเข้าห้องเย็นไปกว่าจะถึงคิวเอิร์ธนี่ก็ผวาเหมือนกันแต่พอมาถึง คิวเอิร์ธเขาก็
ไม่ถาม
ถามไม่ถามอะไร เขาบอกขอดูพาสปอร์ตหน่อยมองกล้องแล้วก็สแกนนิ้ว
อืม
ก็ของเอิร์ธไม่โดนถามเลยเยอะแยะก็ออกมาได้
อืม ใช่คือประเด็นน่ะบอลก็ไม่โดนถามนะคะแต่ว่าคนก่อนหน้าเหมือนโดนถามเยอะมากนะว่ามากับใครอะไรยังไงอันนี้ของบอลเขาแค่ถามว่าชื่อนี้ใช่ไหมตรงพาสปอร์ตใช่ไหมแล้วแบบเราก็ยื่นตัวการ์ด ตม.ให้เขาเหมือนเขาก็ไม่ดูนะวางปุ๊บเขาก็คืนเลยแล้วก็ดูแต่แบบพาสปอร์ตอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็อันนี้ก็คือรีวิวในส่วนของการตม.เข้า
ตม.
วิธีการเข้าตม.ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ